ไหนใครเคยเปลี่ยนเอ่อใครสินค้าไปส่งแล้วโดนโยนแล้วพี่เอกเปลี่ยนให้ใหม่กดเลขเก้ามา อย่าทนนะฮะอย่าทนนะครับเชื่อผมวันนี้เรารักกันอยู่โอเคนะฮะเฮ้ยชอบพี่เอกพี่เอกศรัทธาพี่เอกรักพี่เอก
เสียงให้พี่พงษ์
อะไรครับเออศรัทธาพี่เอกชอบพี่เอกวันหน้าเราไม่รักกันแล้วโอ้โหเนี่ยตู้แม่งส่งมามุมบุบ อะไรอย่างเงี้ยนะไม่เอาเนาะ นิดเดียวก็เปลี่ยน นิดเดียวก็เปลี่ยนให้ครับ นิดเดียวก็เปลี่ยนให้จริงๆนะครับอย่าทนนะฮะเพราะวันนี้เรารักกันอยู่วันข้างหน้าเราไม่รักกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาผมกลัวมากนะครับโอเคเอ่อใบนี้นะฮะพี่เอกขายไปเอ่อหนึ่งพันสามร้อยกับสี่ใบขายไปสิบสี่ล้านบาท นะครับขายไปสิบสี่ล้านบาทแน่นอนครับและทำยังไงของมันราคาหมื่นกว่าบาททำยังไงให้พันสามร้อยใบเนี่ยเฉพาะช็อปนี้นะทำยังไงให้เขาประทับใจในสินค้าผมทำยังไงให้เขาเอ่อยิ้มได้เฮ้ยหมื่นกว่าบาทได้เสียงประทับใจโอเคพอเลยหมื่นกว่าบาทคุ้มค่าเสียงคุ้มค่าราคาทำยังไงมันต้องดีจริงๆเท่านั้นไม่งั้นคนไม่มาลุมซื้ออย่างนี้นะฮะเนาะไม่งั้นคนไม่มาลุมซื้ออย่างนี้จริงๆครับนะสิบสี่ล้านบาทนะฮะ นะครับขอบคุณทุกคนมากมายครับเนาะที่ ที่ที่ชอบมันนะฮะที่พี่เอกทำได้ทำถึงเอ่อพันสามร้อยใบเนาะพันสามร้อยใบเนาะโอ้โหประทับใจมากครับ ที่เรียกว่าเรียกว่าขายไปแล้วลูกค้าโอเคอะโอเคครับคุณเข้าไปดูรีวิวหน้าตะกร้าครับนะโอเคครับใบนี้นะฮะเอ่อเดี๋ยวผมก็จะยืนยันจะจะพูดคำเดิมจะถามคำเดิมใบนี้เป็นความฝันของใครใบนี้ใครเก็บตังค์ซื้อมันอยู่กดเลขเก้าขึ้นมาครับนะครับเรามาให้กำลังใจซึ่งกันแล้วกันนะครับ